สวัสดีค่ะเด็กๆป .หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกันนะคะกับครูส้มนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์บ่ายครูส้มเองนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆเราก็จะมาหาโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบกันเป็นครั้งที่สามนะคะนะคะ ครั้งแรกก็จะเป็นโจทย์ปัญหาการบวกการลบเป็นโจทย์ธรรมดาเด็กๆก็อ่านโจทย์ธรรมดาแล้วก็วิเคราะห์ธรรมดาใช่ไหมคะพอมาครั้งที่สองเริ่มมีคำว่ามากกว่าคำว่าน้อยกว่าใช่ไหมคะแต่ครูส้มบอกว่าไม่ใช่ว่าเจอคำว่ามากกว่าแล้วโจทย์จะต้องเอามาบวกกันเสมอไปและไม่ใช่เจอคำว่าน้อยกว่าจะต้องเอามาลบกันเสมอไปเด็กๆต้องวิเคราะห์ใช่ไหมคะครั้งนี้นะคะจะเป็นการหาตัวไม่ทราบค่าที่อยู่ในประโยคนะคะเรามาดูกันเลยค่ะ แต่อันดับแรกนะคะเด็กๆเราต้องมาทบทวนการหานะคะประโยคสัญลักษณ์กันก่อนนะคะอ่ะโจทย์บอกว่า แม่กำลังทำขนมครกเด็กๆรู้จักขนมครกไหมคะที่อยู่ในหลุมเตาจะเป็นหลุมๆนะคะทำจากกะทิใช่ไหมก็จะมีหน้าต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวฟักทองเผือกแล้วก็เอ่ออะไรนะผักใช่ไหมต้นหอมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะข้าวโพดอย่างเงี้ยก็มีมากมายหลายหน้าเลยนะคะเขาบอกว่า แม่กำลังทำขนมครกโดยใช้กระทะที่มีหลุมหยอดสิบสี่หลุมแม่หยอดไปจนเหลือ ที่ยังไม่ได้หยอดอีกหกหลุม แม่หยอดขนมครกไปแล้วกี่หลุมเราจะหาได้ยังไงล่ะคะเด็กๆเดิมเนี่ยในขนมครกใช่ไหมคะมันมีหลุมอยู่ทั้งหมดสิบสี่หลุมแต่แม่หยอดไปกี่หลุมไม่รู้แต่รู้ว่าสุดท้ายเหลือที่ยังไม่ได้หยอดอีกหกหลุมใช่ไหมคะเวลาเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ มีสิบสี่ เวลาแม่หยอดลงไปหลุมก็เป็นยังไงคะก็จะเหลือน้อยลงน้อยลงน้อยลงเมื่อหลุมเหลือน้อยลงถ้าคุณแม่หยอดไปหนึ่งหลุมใช่ไหมคะเราก็น้อยลงเท่าไหร่ก็ลดลงไปหนึ่งถูกไหมถ้าคุณแม่หยอดไปอีกหนึ่งก็ลดลงไปอีกหนึ่ง คุณแม่หยอดลงไปอีกสองก็ลดลดลงไปอีกสองแต่ตอนนี้โจทย์ถามว่าแม่หยอดขนมครกไปแล้วกี่หลุม แสดงว่าหลุมทั้งหมดเนี่ยมีสิบสี่หลุมแต่แม่หยอดไปแล้วกี่หลุมไม่รู้แต่รู้ว่าสุดท้ายเหลือหลุมที่ยังไม่ได้ไม่ได้หยอดอีกหกหลุมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเมื่อคุณแม่หยอดขนมครกหลุมก็จะลดลงเด็กๆก็ต้องเอามาลบแล้วคุณแม่หยอดไปกี่หลุมล่ะทราบไหมคะไม่ทราบไม่ทราบว่าคุณแม่หยอดไปกี่หลุมก็ใส่ช่องสี่เหลี่ยมเอาไว้ตัวสี่เหลี่ยมนี้เรียกว่าตัวไม่ทราบค่าที่เราจะต้องมาหาคำตอบกันค่ะนะคะมีสิบสี่หลุมหยอดไปกี่หลุมไม่ทราบอะค่ะแต่รู้ว่าสุดท้ายเหลือเท่ากับ หกนั่นเอง คราวนี้เด็กๆก็ต้องมาหาคำตอบนะคะว่าเอ๊ะคุณแม่หยอดไปกี่หลุม ตัวไม่ทราบค่าอยู่ในตำแหน่งของตัวตรงนี้เรียกว่าตัวอะไรคะ เด็กๆลองบอกครูซิตัว ลบนั่นเอง เราจะหาตัวลบเราก็ต้องเอามาทำยังไงคะ ก็ต้องเอามาลบ เพราะเมื่อถ้าเด็กๆบวกกัน ค่ามันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เด็กๆก็ต้องเอามาลบเหมือนกัน เอา สิบสี่ลบหก เอ๊ะ แล้ว สิบสี่ลบหก มีด้วยกันหลายวิธีเลย ก็อย่างเช่น นับถอยหลังหรือนับต่อใช่ไหมคะ แต่วิธีการนับต่อนั้นก็จะง่ายกว่าใช่ไหม ก็คือนับต่อจาก หก ไปให้ถึง สิบสี่ แล้วนับดูสิคะว่าเดินไปทั้งหมดกี่ครั้ง เด็กๆจำได้ไหมคะ มานับไปพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ หก แล้วนับต่อไปให้ถึง สิบสี่ นะคะ หก แล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ กี่นิ้วคะ แสดงว่ารับเราต้องนับไปอีกทั้งหมด แปด ครั้งจึงจะได้ หก ดังนั้น สิบสี่ ต้องลบหก เอ้ย สิบสี่ ต้องลบแปด จึงจะได้ หก ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ต้องเติม แปด ลงไปในช่องสี่เหลี่ยม ถูกต้องไหมคะ อ่า เราก็จะได้แล้วนั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะ เวลาเด็กๆอ่านโจทย์ เด็กๆต้องวิเคราะห์ให้ดีนะคะว่าโจทย์อยากทราบอะไร แล้วโจทย์ให้อะไรเรามานะคะ อ่ะ เรามาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะนะคะ แม่ค้า เด็กๆช่วยครูอ่านหน่อยสิคะ แม่ค้ามีข้าวโพด ยี่สิบฝัก ขายไปจนเหลือข้าวโพด เก้าฝัก แม่ค้าขายข้าวโพดไปกี่ฝักนะคะ โจทย์อยากทราบว่าอะไรคะ โจทย์อยากทราบว่าแม่ค้าขายข้าวโพดไปกี่ฝัก แม่ค้าขายข้าวโพดไปกี่ฝัก อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ โจทย์ถามว่าแม่ค้าขายข้าวโพดไปกี่ฝัก เอ๊ะ เด็กๆคะ เวลาแม่ค้ามีข้าวโพด ขายข้าวโพดออกไป ข้าวโพดของแม่ค้าก็ต้องเป็นยังไงคะ ลดลงนั่นเองใช่ไหมคะ ลดลงไป ถ้าขายถ้ามี ยี่สิบ ฝัก ลดลงไปหนึ่งก็จะเหลือเท่าไหร่คะ ก็จะเหลือ สิบเก้า ลดลงไปอีกหนึ่งก็จะเหลือ สิบแปด ลดไปเรื่อยๆจนเหลือแค่เก้า แต่เอ๊ะ ขายไปเท่าไหร่นะ ถึงจะเหลือเก้า ไม่ทราบไม่เป็นไรค่ะเด็กๆ เราจะมาเขียนประโยคสัญลักษณ์โดยการใส่ตัวไม่ทราบค่าเอาไว้ก่อนค่ะ มีอยู่ ยี่สิบ ใช่ไหมคะ อ่า รู้แล้วแหละว่าเหลือ เก้า อ่ะ เดี๋ยวคุณครูเก็บเอาไว้ก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อันนี้คือที่เหลือ แสดงว่าไอ้ที่ไม่ได้วงไว้ก็คือขายไปแล้วนั่นเองใช่ไหมคะ แต่อันนี้ถ้าเด็กๆมีภาพเด็กๆก็ใช้การวาดภาพเด็กๆก็จะมองออกได้เลย แต่เราไม่ได้สะดวกที่จะมาวาดภาพทุกข้อ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องวิเคราะห์ให้ได้นะคะ แม่ค้ามีข้าวโพดยี่สิบฝัก ขายไปจนเหลือข้าวโพดเก้าฝักอ่ะมียี่สิบขายไปก็ต้องนำมาทำไมคะลบเพราะข้าวโพดของแม่ค้าต้องลดลง ขายไปจนเหลือเก้าฝักขายไปกี่ฝักล่ะคะขายไปกี่ฝักไม่รู้ไม่รู้แล้วทำยังไงล่ะคะใส่ช่องสี่เหลี่ยมเอาไว้ไม่เป็นไรเราไม่ทราบไม่ใช่ปัญหาค่ะแต่รู้ว่าขายไปเสร็จแล้วข้าวโพดเหลือเท่ากับเก้าฝักนั่นเองนะคะเมื่อข้าวโพดเหลือเก้าฝักเราจะหาตัวไม่ทราบค่าตัวไม่ทราบค่าของเราอยู่ในตำแหน่งของตัวลบเพราะฉะนั้นเด็กๆจะหาคำตอบตัวลบได้ยังไงคะก็ต้องนำมาลบกันนั่นเองใช่ไหมคะเพราะถ้ายิ่งบวกค่าก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกแน่เลยเพราะฉะนั้น เด็กๆก็ต้องนำมาลบกัน ยี่สิบลบเก้า เอ๊ะ ยี่สิบลบเก้าเราจะใช้วิธีอะไรได้บ้างนะนับต่อไงคะใช่ไหมเอ่ยมาค่ะเด็กๆมานับไปพร้อมกับคุณครูนะคะเก้าแล้วนับไปพร้อมกันเลยค่ะเก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าว้าวได้สิบ สิบแล้วแต่เรายังนับไม่ถึงยี่สิบเลยค่ะไม่เป็นไรเก็บสิบเอาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวนับต่อไปนะเมื่อกี้สิบเก้าแล้วนะยี่สิบครบแล้วค่ะเด็กๆเมื่อกี้นับได้สิบพอดีกับตอนนี้อีกหนึ่งรวมเป็นสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นช่องสี่เหลี่ยมที่หายไปนั่นก็คือสิบเอ็ดนั่นเองแสดงว่าแม่ค้าขายข้าวโพดไปกี่ฝักคะสิบเอ็ดฝักนั่นเองค่ะเด็กๆเป็นยังไงคะไม่ยากเลยใช่ไหม มาค่ะต่อไปนะคะเด็กๆเรามาทำการบ้านกันค่ะการบ้านของเด็กๆวันนี้เป็นการบ้านแบบฝึกหัดที่ ห้าจุดหนึ่งสาม หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นะคะมีสามหน้าก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม และ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ค่ะเด็กๆ ทำไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะเด็กๆเอาแบบฝึกหัดขึ้นมาแล้วเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เลยค่ะแล้วอ่านโจทย์ไปพร้อมกับคุณครูนะคะ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง แก้วตา มีดินสอในกล่องหกกล่อง ต้องใส่เพิ่มอีกกี่แท่งจึงจะครบสิบสองแท่ง แก้วตามีดินสอในกล่องหกกล่อง ต้องใส่เพิ่มอีกกี่แท่งจึงจะครบสิบสองแท่งคะเด็กๆ โจทย์ถามอะไรคะ โจทย์ถามว่าต้องใส่เพิ่มอีกกี่แท่งจึงจะครบเท่าไหร่คะสิบสองแท่งนั่นเองเด็กๆก็ใส่สิบสองลงไป ต้องใส่เพิ่มอีกกี่แท่งจึงจะครบ สิบสอง แท่ง นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ แล้วโจทย์บอกอะไรเราล่ะ โจทย์บอกว่าแก้วตามีดินสอในกล่อง หก แท่งนะคะ เด็กก็เติมเลขหกลงไป เรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์กันเลยค่ะ แก้วตามีดินสอใช่ไหมเด็กๆนึกภาพนะ แก้วตามีดินสอในกล่อง หก แท่ง อ่ะมีหก แล้วทำยังไงต่อคะ ใส่เพิ่มเข้าไป ใส่เพิ่มเข้าไปแสดงว่าก็ต้องเอามาทำอะไรคะ เอามาบวกนั่นเอง บวกต้องใส่เพิ่มอีกกี่แท่ง แต่ไม่รู้ว่าใส่เพิ่มอีกกี่แท่ง บวกอีกเท่าไหร่ไม่รู้ ก็ใส่อะไรลงไปคะ ใส่ช่องสี่เหลี่ยมลงไป แต่รู้ว่าเมื่อใส่ไปแล้วจะได้เท่ากับ สิบสอง แท่ง นี่ค่ะได้แล้วค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ หก บวกสี่เหลี่ยมเท่ากับ สิบสอง สี่เหลี่ยมของเด็กๆอยู่ในตำแหน่งของตัวบวก เด็กๆจะหาตัวบวก เด็กๆต้องเอามาทำยังไงกันคะ เอามาบวกหรือเอามาลบ เอามาลบถูกไหม เพราะถ้าเด็กๆบวกค่ามันก็จะยิ่งเกิน สิบสอง เข้าไป เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องเอามาลบกันจึงจะได้ สิบสอง ใช่ไหมคะ ก็เอา สิบสอง ลบหก เอ๊ะ สิบสอง ลบหก ทำยังไงนะ เอาหกไว้ในใจนับต่อไปให้ถึง สิบสอง แล้วดูว่านับไปกี่ครั้งนะคะ หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นับไปเท่าไหร่คะ นับไปหกนั่นเอง เพราะฉะนั้นต้องใส่เพิ่มไปอีกกี่แท่งคะ ใส่เพิ่มไปอีกหกแท่งจึงจะครบ สิบสอง แท่งนั่นเองค่ะเด็กๆ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง เรียบร้อยแล้ว หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เหลือข้อ หนึ่งจุดสอง เด็กๆลองทำดูนะคะ กดหยุดไว้ก่อนก็ได้ค่ะ และเด็กๆทำเสร็จแล้ว ค่อยมาทำหน้าต่อไปไปพร้อมกับคุณครูนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ เรามาทำหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสาม กันค่ะ โจทย์บอกว่าข้อ สองจุดหนึ่ง นะคะ เหมือนเมื่อกี้เลย ให้ใส่สิ่งที่โจทย์ถาม และให้ใส่สิ่งที่โจทย์บอก ต้นกล้าพับเรือกระดาษ ต้นกล้าพับเรือกระดาษได้เก้าลำ ต้องพับอีกกี่ลำ จึงจะครบ สิบสี่ ลำนะคะ ต้นกล้าพับเรือกระดาษได้เก้าลำ ต้องพับอีกกี่ลำ จึงจะครบ สิบสี่ ลำ โจทย์ถามอะไรคะ โจทย์ถามว่าต้องพับอีกกี่ลำ จึงจะครบ สิบสี่ ลำนั่นเอง เด็กก็ใส่ สิบสี่ ลงไป แล้วโจทย์บอกอะไรมาคะ โจทย์บอกมาว่าต้นกล้าพับเรือกระดาษได้เก้าลำนั่นเอง อ่า เรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์กันเลยค่ะ ต้นกล้าพับเรือกระดาษได้เก้าลำใส่เก้าไว้ก่อน พับได้เก้าลำนะ แล้วต้องพับอีก พับอีก ถ้าต้นกล้าพับได้เก้าแล้ว แล้วก็พับอีกแสดงว่าเรือกระดาษของต้นกล้าจะต้องเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะเด็กๆ เพิ่มขึ้นนั่นเอง เมื่อเพิ่มขึ้นเด็กๆก็ต้องเอามาบวก แต่พับอีกกี่ลำล่ะ รู้หรือยังคะ ไม่ทราบก็ใส่ช่องสี่เหลี่ยมเอาไว้ แต่รู้ว่าจากเดิมที่มีเก้าพับเพิ่มเข้าไป จะกลายเป็นเท่ากับสิบสี่นั่นเอง แบบนี้ประโยคสัญลักษณ์ที่ได้ก็คือเก้าบวกช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับสิบสี่นั่นเองค่ะ เอ ช่องสี่เหลี่ยมของเราอยู่ในตำแหน่งของตัวบวก เราจะหาตัวบวกได้ เราก็ต้องนำมาทำอะไรกันคะ นำมาลบกันนั่นเองใช่ไหม ก็เอาสิบสี่ลบเก้า ทำยังไงนะ เอาเก้าไว้ในใจนับต่อไปให้ถึงสิบสี่ เก้าแล้วต่อไปเป็นอะไรคะ เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นั่นเอง แสดงว่าต้นกล้าต้องพับอีกกี่ลำคะ ถึงจะได้สิบสี่ลำ พับอีกห้าลำนั่นเอง เรียบร้อยแล้วค่ะ ยากไหมคะ ไม่ยากเนาะ อ่ะ ข้อที่เหลือหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบสาม เด็กๆทำดูนะคะ กดหยุดไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวมาทำหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ไปพร้อมกับคุณครูนะคะ อ่า ต่อไปค่ะเด็กๆ เรามาทำหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบสี่กันค่ะ เป็นข้อสามใหญ่ ดูข้อ สามจุดหนึ่ง ก่อนนะคะ อ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ แก้วตามีลูกโป่งสีแดง และสีฟ้ารวมกัน สิบห้า ลูก เป็นลูกโป่งสีแดงกี่ลูก ถ้าเป็นลูกโป่งสีฟ้า เจ็ด ลูก อ่า เขาอยากรู้ว่าจะเป็นสีแดงกี่ลูกนะ ถ้าเอามารวมกันแล้วได้ สิบห้า ถูกไหมคะ มีลูกโป่งสีแดงกับมีสีฟ้า เอาสองอันนี้มารวมกันจะได้ สิบห้า แสดงว่าเด็กๆจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอย่างไรคะ จะได้ว่า เอาสีแดงใช่ไหม สีแดงเด็กๆรู้หรือยังคะ ยัง ก็ใส่สีแดง แล้วก็เอามาบวกกับสีฟ้าก็คือเท่าไหร่คะ ก็คือ เจ็ด แล้วได้คำตอบเท่ากับ สิบห้า นั่นเองใช่ไหมคะ ได้คำตอบเท่ากับ สิบห้า สี่เหลี่ยมบวก เจ็ด ได้เท่ากับ สิบห้า ค่ะเด็กๆ เอ๊ะ แล้วสี่เหลี่ยมคืออะไรนะ สี่เหลี่ยมอยู่ในตำแหน่งของตัวตั้ง และเอามาบวกกับ เจ็ด จึงจะได้ สิบห้า เด็กๆจะหาช่องสี่เหลี่ยมตัวไม่ทราบค่าได้ด้วยการนำมา ถ้าบวกกันค่ามันก็จะเกิน สิบห้า ขึ้นไปอีกใช่ไหมคะ มันก็จะยิ่งมากขึ้นไปใหญ่เลย เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องเอามาลบกันค่ะ เอา สิบห้า ลบ เจ็ด สิบห้า ลบ เจ็ด ทำยังไงนะ เอา เจ็ด ไว้ในใจนะ ต่อไปให้ถึง สิบห้า เจ็ด แล้ว แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นี่ค่ะ ได้ แปด เพราะฉะนั้นเป็นลูกโป่งสีแดง แปด ลูกนั่นเอง เลข แปด เขียนแบบนี้นะคะ เขียนให้ถูกนะ เด็กๆอย่าเขียนกลับ อย่าเขียนผิดนะ เสร็จแล้วค่ะ ข้อที่เหลือเด็กๆลองทำดูนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับการบ้านวันนี้ หัวข้อในวันนี้ครูส้มก็ลาไปก่อน วันนี้เราจบบทที่ ห้า กันแล้วนะคะ เด็กๆ แล้วเราก็จะไปต่อบทต่อไป และอาจจะมีการสอบเก็บคะแนนนะคะ สำหรับวันนี้ครูส้มลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ